เบลมันจะมากเกินไปนะ
โอ๊ย นี่แอร์
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณก๊อฟคะคือแอร์เขาทำร้ายฉันค่ะ
งั้นก็ใส่หัวไปซะ วันนี้มีของมาส่งด้วย
เอ้าแอร์
เบล เฮ้ยเบล คิดถึงอ่ะนี่ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะมาทำงานที่นี่อ่ะ
เออแล้วนี่แกเป็นไงบ้างเนี่ย
อ้าว ฉันแนะนำให้รู้จักนะ คนนี้ชื่อคุณกอล์ฟวิชยพงษ์นะเขาเป็นบอสของที่นี่
อ๋อ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
แล้วผมเนี่ยเป็นคู่หมั้นกับแอร์ด้วย
เออแล้วนี่ แล้วคนนี้ชื่อเบลนะเป็นเพื่อนสนิทของแอร์เอง ต่อไปนี้แอร์ฝากก๊อฟดูแลเพื่อนแอร์ด้วยนะเข้าใจไหม
ได้สิ
เออเบล งั้นเดี๋ยวฉันพาแกไปเดินเล่นทั่วออฟฟิศเลยดีไหม ไป
ป่ะ ทำอะไรแอร์
อ๋อ ชงกาแฟอ่ะ
อืมเอาไปให้คุณก๊อฟเหรอ
อืมใช่
เดี๋ยวฉันเอาไปให้คุณก๊อฟเองก็ได้นะ อ๋อพอดีเมื่อกี้ฉันเห็นหัวหน้าฝ่ายเขากำลังตามหาตัวแกอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อ ได้ งั้นเดี๋ยวแกใส่น้ำตาลช้อนเดียวนะแล้วก็ คอฟฟี่เมทเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าก๊อฟเขาไม่ค่อยชอบกินหวาน
อืม
ฝากด้วย
เข้ามาได้
คุณก๊อฟคะ
อ๋อคุณเบล มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเบลเอากาแฟมาให้อ่ะค่ะพอดีแอร์เขายุ่งๆอยู่
ขอบคุณมากครับ อืม รสชาติใช้ได้เลยนะครับ นี่แอร์เคยบอกคุณเหรอครับว่าผมชอบกินกาแฟดำหวานน้อย
อ๋อเปล่าค่ะ พอดีเบลก็ชอบทานรสชาตินี้เหมือนกันนะ อ๋ออย่าบอกนะคะว่าคุณก๊อฟก็ชอบแบบนี้เหมือนกันน่ะ
อืม
<laughs>
เออนี่ เห็นแอร์บอกว่าคุณสองคนเนี่ยชอบกำไลข้อมือเหมือนกัน ผมก็เลยตั้งใจซื้อมาให้พวกคุณสองคน อ่ะนี่ของคุณ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าส่วนของแอร์เดี๋ยวผมเอาไปให้เองแล้วกัน
ที่แท้คุณก๊อฟเขาก็รู้สึกดีกับฉันเหมือนกัน
นี่แอร์ เดี๋ยวงานนี้เนี่ยคุณรับหน้าที่ไปทำกับเบลนะ แต่ว่างานนี้เนี่ยต้องไปทำที่สำนักงานใหญ่อะเหนื่อยหน่อยนะ
ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ
เออ คุณก๊อฟคะ แอร์เขาเหนื่อยมากแล้วอะค่ะ เดี๋ยว ฉันไปสำนักงานใหญ่เองก็ได้ค่ะ
ได้สิ งั้นเดี๋ยวไปรับบีบงานที่ห้องผมนะ
รีบทำไปสิ
แอร์พี่ว่าระวังผู้หญิงคนนี้ไว้หน่อยดีกว่า เขาไม่ธรรมดาเลยนะ
<laughs> พี่โอคะ แอร์กับเบลเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งนานแล้วค่ะ และอีกอย่างเบลเขาก็เป็นคนดีค่ะ ไม่มีอะไรหรอก
โอ๊ยแอร์คือฉันปวดท้องมากเลยอะต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนอะแกช่วยไปคุยงานแทนฉันได้ไหมอะแต่ว่าที่คุณกอบเขา brief มาฉันจดไว้ในนี้หมดแล้วนะ
เออได้ดิได้ดิ
โอ๊ย
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้นะเออแกรีบไปเหอะ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
อากาศแบบเนี้ยไม่ร้อนตายให้มันรู้ไป
โอ๊ย ข้างนอกโคตรร้อนเลยอะ โอ๊ย
โอ้โหแอร์ นี่หน้ามันขนาดเนี้ยทอดไข่ได้แล้วมั้ง
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพี่โอแค่นี้เอง
แอร์ พี่เตือนแล้วนะให้ระวังผู้หญิงที่ชื่อเบลให้ดี
ขอบคุณนะคะพี่โอ แต่แอร์เชื่อค่ะว่าเบลเขาอะไม่มีอะไรหรอกพี่โอคิดมากไปเอง
เธอนี่ก็รักเพื่อนมากเหลือเกินนะ
คุณก๊อฟคะงานที่คุณให้ฉันทำเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ
ดีเลย ขอบคุณมากนะ
ตอนเที่ยงเนี่ยฉันออกไปทำงานข้างนอกมาเจอแดดแรงมากเลยค่ะ รู้สึกเหมือนจะเป็นลมแดดไงไม่รู้อะยังไงฉันขอพักที่นี่สักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
เออเดี๋ยวคุณ พักผ่อนที่นี่ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอตัวไปข้างนอกก่อน
คุณก๊อฟวิชยพงศ์ จะช้าหรือว่าเร็วเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเป็นของฉันอยู่ดี ส่วนนางแอร์คิดว่าตัวเองเป็นใครฮะถึงจะมาแย่งคุณก๊อฟไปจากฉันอะ
ฉันก็เป็นคิดเหมือนกัน ว่านอกจากที่เธอจะแย่งผลงานฉันไปแล้วอะเธอยังคิดจะแย่งคู่หมั้นฉันไปอีก
นี่ แอร์ ไหนๆแกก็ได้ยินหมดละงั้นฉันก็จะบอกแกตรงๆเลยนะ คนอย่างแกเนี่ยมันก็แค่โชคดีกว่าฉันแค่นั้นเอง ส่วนที่เหลือเนี่ย แกสู้ฉันไม่ได้สักอย่าง ไม่ว่าจะหน้าตาหรือว่าวาสนา มันคนละชั้นกันนะ
เบล มันจะมากเกินไปนะ
โอ๊ย ที่แอร์ เธอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณก๊อฟคะคือแอร์เขาทำร้ายฉันค่ะ
ฮะ
นี่ แอร์คุณทำร้ายเบลเหรอ ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันไง
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ
งั้นก็ไสหัวไปซะ
ได้ยินแล้วใช่ไหม ไสหัวออกไปซะ
ผมหมายถึงคุณนะ
คุณก๊อฟคะแต่ว่า เมื่อกี้แอร์เขาทำร้ายฉันนะคะ แบบนี้คุณก๊อฟหมายความว่าไงอะ
ผมไม่สนเหตุผลหรอกนะว่าคุณจะพูดยังไง เพราะว่าแอร์เนี่ย ให้ผมดูแลคุณ ผมก็จะดีกับคุณ แต่ตอนนี้ แอร์เขาไม่ชอบคุณแล้ว ผมก็จะไล่คุณออก เหตุผลอะไรพวกนั้นเนี่ยมันสำคัญด้วยหรอ เดี๋ยว ของนั้นเนี่ย ช่วยกรุณาเอาคืนผมด้วยเพราะมันไม่ใช่ของคุณ อันนี้ ผมตั้งใจซื้อให้คุณนะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะที่เชื่อใจฉันนะ
ผมก็ต้องเชื่อใจคุณสิเพราะคุณเนี่ยเป็นคู่หมั้นของผมไง